คลิปนี้จะพาไปเที่ยวตาดอีตู้ค่ะ ที่สปปลาว ลาวใต้นะคะ นี่คือทางลงไปน้ำตกนะคะ โอ้ย ได้หอบนะคะ ได้หอบเหมือนกัน แล้วก็จะมีดอกไม้ อยู่ข้างทางแบบนี้นะ ดอกอะไรไม่รู้ สีม่วง สวยนะ เสียงน้ำอยู่ข้างล่างค่ะ นี่คือทางลง โอ้ย หอบ
So beautiful.
นี่คือน้ำตกตาดอีตู้นะคะทุกคน อยู่ในเมืองปากซอง แต่เส้นทางเข้ามาก็ไม่มีจุดเด่นนะ ตาม จี พี เอส มา สวยมาก จะพาเดินไปดูหัวตาดนะคะ ว่าหัวตาดมันเป็นยังไงเนาะ เรามอง มันก็เหมือนเป็นน้ำไหลลาดตกลงมาค่ะทุกคน ด้านนี้จะเป็นหัวตาดค่ะ มันจะไหล มาอย่างนี้ แล้วก็ ตกไปเป็นน้ำตกอยู่ตรงโน้นค่ะ นี่คือตาดอีตู้นะ